ช่วงปลายเดือนแบบนี้เงินเดือนใกล้ออก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประหยัดแบบแปลกๆที่ช่วยให้เงินงอกเงยเพิ่มขึ้นได้จริงๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพรและ TechInvest อีกเช่นเคยค่ะ เราก็พูดถึงการลงทุนหาเงินกันไปเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะหาเงินอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องประหยัดด้วย ดังนั้นใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงวิธีการประหยัดเงินแบบแปลกๆ ทำแบบนี้ก็ได้ด้วยหรอ แต่ว่าทำแล้วเงินเพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ ซึ่งแพรรวบรวมมาให้ถึง แปด วิธีด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วิธีแรกทานผักให้มากขึ้นเป็นไงคะวิธีแรกก็แปลกกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ามันช่วยได้จริงๆค่ะ มองกันตามหลักความเป็นจริง ราคาของผักสดนั้นถูกกว่าเนื้อสัตว์อยู่แล้วค่ะ ดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยนมาทานอาหารที่ประกอบด้วยผักให้มากขึ้น ก็อิ่มเหมือนกัน แถมยังช่วยให้จ่ายค่าอาหารถูกลงด้วยค่ะ ยิ่งถ้าใครทำอาหารทานเองด้วยแล้วยิ่งประหยัดเงินได้มากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะการทำอาหารหนึ่งครั้งเราสามารถเก็บไว้ทานได้ถึง สองสาม มื้อหรือมากกว่านั้นอีก แพรเห็นหลายคนเมื่อทำอาหารเสร็จแล้วก็แพ็คเก็บใส่กล่องสูญญากาศ แล้วก็นำเข้าช่องฟรีซค่ะ เมื่อจะทานค่อยนำมาอุ่นใหม่ ก็ช่วยประหยัดค่ากับข้าวไปได้หลายมื้อเลย นอกจากนี้ผักยังมีไฟเบอร์และวิตามินสูงช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดียิ่งขึ้น ร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ลดโอกาสการเป็นโรคต่างๆ ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ประหยัดเงินค่าอาหารรวมถึงค่ารักษาโรคด้วยค่ะ วิธีถัดมานอนให้เร็วขึ้น ว่าแต่การนอนให้เร็วขึ้นมันช่วยประหยัดเงินได้ยังไง แน่นอนว่าช่วยได้ค่ะ เพราะเมื่อคุณนอนเร็วขึ้นก็จะทำให้คุณใช้ไฟฟ้าในบ้านตอนกลางคืนน้อยลง และเมื่อนอนเร็วก็จะตื่นเช้ากว่าปกติ ทำให้เราได้ใช้ประโยชน์จากแสงอาทิตย์ได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ ประหยัดค่าไฟได้มากขึ้นเลยและวิธีถัดมาค่ะ เปิดพัดลมในห้องแอร์ วิธีนี้ช่วยประหยัดได้จริงๆ เพราะว่าพัดลมจะช่วยกระจายลมเย็นให้ทั่วห้องได้เร็วขึ้น ทำให้แอร์ทำงานหนักน้อยลงค่ะ และเราก็ยังสามารถตั้งอุณหภูมิให้สูงขึ้นได้ เช่น ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด องศา เพื่อลดการใช้ไฟฟ้าลงค่ะ ส่วนตัวแพรลองใช้วิธีนี้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าค่าไฟลดลงนิดนึงจริงๆค่ะและวิธีที่สี่ รอซื้ออาหารที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตตอนค่ำๆเพื่อให้ได้ของลดราคาค่ะ อย่างเช่นอาหารทำสด ข้าวขนมต่างๆ ที่ทางซุปเปอร์อาจจะทำไว้ตั้งแต่สายๆ แล้วไม่อยากเก็บต่อถึงวันพรุ่งนี้ ก่อนห้างปิดเขาก็จะเอามาแปะป้ายเหลืองค่ะ ขายแบบลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย วิธีนี้ก็ช่วยประหยัดค่ากินได้มากเลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องตรวจเช็คดูให้ดีๆ ให้มั่นใจว่ายังทานได้ค่ะเพราะว่าเมื่อซื้อมาแล้วก็ควรทานให้หมดในวันนั้นเลย หรือไม่เกินเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ไม่ควรเก็บต่อไปอีก เพราะว่าไม่ใช่ของที่ทำใหม่ๆ อาจจะทำให้อาหารบูดหรือท้องเสียได้ค่ะ วิธีที่ห้า หยุดใช้คูปองส่วนลดค่ะ คูปองส่วนลดถ้ามองเผินๆอาจจะรู้สึกว่ามันช่วยให้เราประหยัดเงินมากขึ้น แต่จริงๆแล้วคูปองเหล่านี้แหละค่ะ ที่มักจะทำให้เราใช้จ่ายมากเกินความจำเป็น ตัวอย่างเช่นคูปองส่วนลด ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มักจะมาพร้อมเงื่อนไขที่ว่าต้องมียอดซื้อเท่านี้เท่านี้ขึ้นไปจึงจะลด เช่น สามพัน บาทขึ้นไปเท่านั้นจึงจะสามารถใช้คูปองส่วนลดได้ มันจึงเป็นเหมือนการบังคับให้เราซื้อของมากเกินความจำเป็นเพราะคิดว่าได้ส่วนลดนั่นเองค่ะมาถึงวิธีประหยัดสำหรับสายชอบเที่ยวกันบ้างค่ะ ก็คือการเที่ยวสวนกระแสนั่นเอง อยากเที่ยวก็เที่ยวได้ค่ะ เพียงแต่ว่าหลีกเลี่ยงหน้าไฮซีซั่น เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าค่าที่พัก ค่าอาหาร แล้วก็ค่าเข้าสถานที่ต่างๆ จะแพงขึ้นกว่าปกติ ดังนั้นเราก็หลีกเลี่ยงมาเที่ยวหน้า low season แทน ถึงแม้ว่าบรรยากาศอาจจะไม่ได้สวยเท่าช่วงเทศกาล high season โชคร้ายอาจจะไปเจอฝนบ้าง แต่ว่าข้อดีก็คือเที่ยวสะดวกกว่าค่ะ เพราะว่าไม่ต้องไปแย่งกันกินแย่งกันใช้ แถมค่าใช้จ่ายก็ถูกลงด้วยค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งค่ะ ลองสนุกกับความบันเทิงง่ายๆดูบ้าง เพราะการที่เราออกไปข้างนอกเนี่ย เราก็จะเจอกับสิ่งล่อตาล่อใจมากมาย แล้วก็ทำให้เราเผลอเสียเงินกันไปได้ง่ายๆค่ะ ดังนั้นก็ลองเปลี่ยนมาหาความสนุกง่ายๆในบ้านดูค่ะ อย่างเช่นนอนดู Netflix อ่านหนังสือ ฟังเพลง เล่นเกม ก็ทำให้เราช่วยประหยัดเงินในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ไปได้นะคะ หรือถ้าสุดท้ายแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆ อยากจะออกไปกินเที่ยวช้อปปิ้งบ้าง ก็ให้ใช้วิธีการหักเงินมาออมคืนเท่าหนึ่งจากที่ใช้ไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีเงินเก็บอยู่ หนึ่งหมื่น บาท แล้วอยากจะนำส่วนนี้ไปกินเที่ยวช้อปปิ้ง ก็เท่ากับว่าเราจะต้องนำเงินมาคืน สองหมื่น บาทค่ะ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าต้องนำมาคืนเยอะจังเลย ไม่อยากใช้แล้วถ้าไม่ได้จำเป็นจริงๆ เหมือนกับว่าเป็นการตั้งกฎบังคับไม่ให้ตัวเองใช้เงินนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ แปด วิธีประหยัดที่แพรนำมาฝากกันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าทำได้ไม่ยากเลย เพียงแค่คุณปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆ ก็จะช่วยให้คุณมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นได้แล้วค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงแพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe YouTube ของ Techtoro กันเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ TechInvest วันพฤหัสหน้า สองทุ่มเช่นเคย ฝากติดตามกันด้วยค่ะ